สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพรักครับคลิปนี้ก็ ช่างศักดิ์จะพาท่านผู้ชมมาดู โตโยต้า ก็ คันนี้ ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับนอกใน นะครับคันนี้ก็โดนชนท้ายมานะครับ คันนี้โดนชนท้ายมา ช่างศักดิ์ก็ได้ทำการ ตัดต่อท้ายนะครับเปลี่ยนท้ายใหม่ตั้งแต่ช่างศักดิ์ยังไม่ได้มาทำคลิปลง YouTube นะครับ ตอนนี้ ช่างสีก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับเดินดูรอบๆนะครับ เดินดูรอบๆนะครับนี่ครับ ห้องเครื่องก็ทำใหม่นะครับท่านผู้ชม ห้องเครื่องใหม่ทำสีใหม่หมดเลยครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีน้ำเงินแก้วนะครับท่านผู้ชมสวยไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ความเงางาม ก็น้ำเงินจะอมม่วงนิดนึงนะครับท่านผู้ชม น้ำเงินอมม่วงนิดนึง นี่ครับวงกบ คันนี้จะต่อช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับต่อท้ายก็ผมจะทำการต่อช่วงนี้แล้วก็ รอยต่อก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไปเลย ตอนนี้ก็ รอคิวประกอบอยู่นะครับท่านผู้ชม รอคิวประกอบอยู่เพราะตอนนี้ช่างศักดิ์ยังไม่ว่างนะครับช่างศักดิ์กำลังทำการปะผุอยู่นะครับ ช่างศักดิ์ทำการปะผุรถอยู่ นะครับสวยงามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม น้ำเงินแก้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเปิดแฟลชดูมุกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม มุกระยิบระยับเลยนะครับ มุกระยิบระยับเลยครับสวยงามครับผม สวยงามกันเลยครับท่านผู้ชม พ่นนอกในเลยนะครับ นี้ ก็ทำเสร็จตั้งนานแล้วครับคันนี้ ทำเสร็จตั้งนานแล้วยัง ไม่ได้รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเพราะช่างศักดิ์ ติดรถหลายคันอยู่นะครับช่วงนี้ ติดงานปะผูบ้างนะครับงานดัดคัสซีบ้างนะครับ นี่ครับสีน้ำเงินแก้วเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม สวยงามเลยครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันครับผม ขั้นตอนการประกอบเดี๋ยวช่างศักดิ์ก็ จะนำประตูมาแขวนนะครับ อะไรอุปกรณ์ก็ ช่างสีเขาก็ทำสี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวนำประตูมาแขวนนะครับ ประตูมาแขวน4บานใส่ฝากระโปรงหลังนะครับท่านผู้ชมใส่กระจกบังลมหลัง ใส่ฝากระโปรงหลังกันชนหลังใส่ไฟนะครับไล่ประกอบไปทีละนิดนิดนะครับ รับรองว่าจะสวย งามกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ สีนี้ ผมว่าคงจะถูกใจ สำหรับ ท่านผู้ชมที่ ชื่นชอบสไตล์รถแข่งนะครับนี่ เดี๋ยวนี้การทำสีก็จะทำเป็นสีแจ่มๆนะครับทุกวันนี้เน้น สีสวยงามนะครับสีสวยงาม ในห้องเครื่องก็เดี๋ยวต้องเอาเครื่องไปทำนะครับท่านผู้ชม เครื่องนี้ลูกค้าจะทำใหม่นะครับ ก็ไม่ได้ทำแบบไม่ได้ยกไปทำครับเดี๋ยวจะไปให้ร้านเครื่องเขาไล่เปลี่ยน อุปกรณ์นะครับตรงไหนที่มันเสียหาย ก็ไล่เปลี่ยนออกไปนะครับเพราะคันนี้ก็ อายุการใช้งานก็เยอะแล้วครับท่านผู้ชม อายุการใช้งานก็เยอะแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อน้ำแผงแอร์พวกนี้ไล่ระบบใหม่หมดเลยนะครับระบบแอร์ ระบบสายไฟนะครับ ไฟหน้ากันชนหน้าหน้ากระจังครับ เปลี่ยนใหม่ สวยๆกันเลยครับเดี๋ยวต้องรอดูตอนประกอบเสร็จนะครับท่านผู้ชม รอดูตอนประกอบเสร็จนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่ล้อมงล้อแม็กลูกค้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับท่านผู้ชม ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่ ภายในวงกบช่างสีทำอย่างเนียนเลยนะครับ เน้นรายละเอียดเน้นความเงานะครับนี่ครับ ก็ คลิปนี้ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมที่ ชื่นชอบใน งานซ่อมสีตัวถังรถยนต์ นะครับ ก็ฝากติดตามผลงาน ของช่างศักดิ์ด้วยนะครับ ทางช่องช่างศักดิ์ชาแนลนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชื่นชอบใน ผลงานแล้วก็ สี ที่แจ่มๆอย่างนี้นะครับ สีสวยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สีสวยๆมุกระยิบระยับนะครับท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆนะครับ เวลาที่ ช่างศักดิ์ทำการอัปโหลดวิดีโอลงนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ เข้ามาติดตามนะครับ หวังว่ารถคันนี้นะครับ คงจะถูกใจท่านผู้ชม นะครับ สีคงจะบาดตาท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ นี่ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบ เดี๋ยวผมประกอบเสร็จ หรือเดี๋ยวผมจะไล่ประกอบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอประกอบใกล้เคียงที่จะเสร็จ เดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ตอนประกอบกับตอนนี้ก็ยังไม่สะดุดตาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไฟใส่ประตูใส่อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะสวยกว่านี้นะครับ ก็จะมองดูดีกว่านี้ อันนี้ยังเป็นโครงรถอยู่นะครับ ยังเป็นโครงรถอยู่ ยังเป็นโครงรถอยู่ ช่างศักดิ์หวังว่าคงจะถูกใจ สำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบใน สีรถนะครับ ในงานพ่นสีรถยนต์แล้วก็ซ่อมตัวถังรถยนต์นะครับ คลิปนี้ช่างศักดิ์ก็มารีวิว โตโยต้า สีน้ำเงินคันนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ